ค่ะเปิดงานเสื้อยืด ecoprint ผืนที่ 9 นะคะผืนนี้โอ้โห สวยอีกแล้วนะคะห่มด้วยน้ำต้มจากแก่นไม้ล็อกวูดเข้มข้นนะคะพี่ๆอันนี้เป็นสูตรผสมนะคะ โอ้โหผืนนี้เข้มจริงๆนะคะลุ้นกันอุ้ยเป็นนกยูงด้วยนะคะ <laughs> ลุ้นกันว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ งานเสื้อยืด ecoprint ห่มด้วยน้ำต้มแก่นไม้ล็อกวูดค่ะลุ้นใบไม้เปลี่ยนสีกันอันนี้จะเป็นตัวของนกยูงนะคะธัญญาจะใช้ใบสักนะคะโอ้เขาสีมืดไปนิดนึงแต่ลุ้นตอนแห้งอีกทีหนึ่งนะคะ
กันเลยค่ะ
แล้วก็โอ้โหช่วงคอกับช่วงหัวของเขาจะใช้ใบเพกาพอไปได้อยู่โอ้โหหงอนนกยูงจะใช้ดอกสักนะคะดอกสักช่วงนี้เขาจะมีเม็ดคือเขายังเป็นตูมอยู่เนาะยังไม่บานนะคะเขาก็ยังมีเม็ดสีแดงๆของสักอยู่นะคะเนี่ยค่ะเม็ดสีออกม่วงๆแบบนี้นะคะสวยมากนะคะ โอ้โหอันนี้วางตามจินตนาการนะคะพี่ๆนี่ค่ะหยิบจับมาวางเป็นรูป นกยูงนะคะโอ้อันนี้ใบผีเสื้อว้าวสวยมาก ใบส้มเสี้ยวนะคะ อันนี้ใบแคนาค่ะ แล้วก็ตรงแขนโอ้อันนี้จะ ย่นนิดหน่อยเดี๋ยวแต่งเติมให้นะคะโอ้โหอันนี้เป็นใบสักออกสีม่วงเลยเดี๋ยวเรามาดูหางนกยูงกันค่ะ ว้าวอันนี้เป็นขี้เหล็กบ้านนะคะยกมาทั้งพวงเลย <laughs> โอ้ยสีม่วง สีออกโทนเดียวกันนิดหน่อย ถ้าใส่เขียวนี่น่าจะสดกว่านี้นะคะเนี่ยอันนี้ ก็คาดเดาอยู่แต่เขาก็ดูคลาสสิกของเขานะคะอันนี้จะเป็นใบช่วงปลายหางก็จะเป็นใบแคนาอันนี้จะเป็นใบผีเสื้อนะคะแล้วก็ จะเป็นใบมะรุมค่ะโอ้มะรุมมืดนิดนึง ออกม่วงน่าจะเข้มเกินทุกทีมะรุมเขาจะออกน้ำตาลเพราะว่ารอบเนี้ยอุ้ยเริ่มแห้งแล้วสีม่วงเขาสวยเรืองแสงด้วยดูก้านของเขาอันนี้คือความงามของธรรมชาติจริงๆเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ โอ้โห อันนี้คือใบ อะไรเนี่ยขี้เหล็กอเมริกันโอ้ยได้โทนม่วงหมดเลย โอ้โหได้โทนม่วง แล้วก็มีแคนาโผล่มานิดนึงแล้วก็จะมีเพกานะคะ อุ้ยขนาดสะเดายังออกม่วงเลยผืนนี้มาแปลก มาแปลกอีกแล้วนะคะ แล้วก็โอ้ยังโชคดีมีความเขียวของใบแคนามาช่วยชีวิตนิดนึงแต่ผืนนี้ดูรวมๆแล้วนะเขาจะน่าจะออกโทนคลาสสิกอยู่นะคะเป็นโทนม่วงนะคะ นี่ค่ะ คือไม่ถึงกับฉูดฉาดมากนะคะแล้วอันนี้ธัญญาเอายอดอ่อนแคนามาวางก็เป็นม่วงอีกพี่ๆค่ะ อุ้ยแปลก ปกติแคนาเขาจะเขียวสด <laughs> นี่อันนี้ยอดอ่อนเขาก็จะออกม่วงเพราะว่ารอบนี้มาแปลกนี่ไงอันนี้จะเป็นใบมะรุมใบแก่ใบใหญ่นิดนึงเขาก็จะออกสี ออกทองทองแต่ว่าถ้าใบอ่อนเนี่ยเขาก็จะออกม่วงหมดเลยนะคะมาแปลกว้าวอันนี้เป็นยอดอ่อนของ เพกานะคะอ่อนมากนะคะนี่ โอ้โหสวยเลย สวยจริง คาดเดาไม่ได้เลย <laughs> พี่ๆตื่นเต้น แล้วก็แปลกมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอก ไส้นกปีน ปีนนกไส้นะคะ หรือว่าดอกก้นจ้ำขาว กับใบ มัดรุมนะคะ โอ้ อันนี้มีรอยย่นนิดหน่อย ตรงช่วงแขน แต่มันก็สวยไปอีกแบบมองเป็นศิลปะ แล้วมาเขียวตรงแขนนี่สิคะ โอ้โห แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่เป็นนกยูง มองให้เป็นนกยูง <laughs> เดี๋ยวผ้าแห้งสีน่าจะสว่างกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามารุ้นข้างหลังของใบ ฝั่งของเสื้อกันเลยค่ะ ล็อกวูดเข้ม เข้มมาก อันนี้ธัญญาใส่ล็อกวูดทั้งถุงเลย ถุงใหญ่อะค่ะ มันก็เลยเข้มพิเศษนะคะ แล้วต้มเคี่ยว2รอบด้วยรอบนี้นะคะ เคี่ยวให้น้ำเหลือน้อยที่สุด โอ้ย อันนี้ใบขี้เหล็กอเมริกันออกสีม่วง ส่วนอันนี้จะเป็นใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาล ก็จะเป็นเม็ดเม็ดนิดนึง เขาก็จะสวยไปอีกแบบ อันนี้ก็จะเป็นแคนานะคะ แคนาก็สวยค่ะ นี้ก็จะเป็นขี้เหล็กอเมริกัน โอ้ เดี๋ยวมารุ้นใบ ยูคาลิปตัส ว้าว โอ้โห โชคดี ยังให้สีตัดกันอยู่ <laughs> อันนี้ โอ้ย แคนา แคนามาเขียวช่วยชีวิตกันเลย อันนี้หน้าปะ อันนี้หลังใบ อันนี้หน้าใบนะคะ ลองวางสลับกันดูนะคะ โอ้โห เขียวของแคนา แล้วก็จะได้สีเหลืองทองของใบปีบนะคะ นี่ สวย เดี๋ยวมาดูตรงแขนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีแคนา นี่ค่ะ แคนา แล้วก็ใบขี้เหล็กบ้านนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแคนายอดอ่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นใบหางนกยูงนะคะ หางนกยูงต้องค่อยๆแกะออก เพราะว่า ใบเขาเล็กมาก ขออนุญาตปัดออกก่อนนะคะ นี่ไง เริ่มความงามเริ่มมาแล้วนะคะ แอบลุ้นใบราชพฤกษ์ว่าจะมืด โอ้มืดนิดนึง อีกผืนนึงเขาเป็นสีส้มนะคะเนี่ย แต่ผืนนี้เขาจะออกน้ำตาล แต่ถ้าเขาแห้งเนี่ยเขาก็จะเป็นน้ำตาลเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นขี้เหล็กอเมริกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสะเดา โอ้ย สะเดาออกสีม่วงได้ไงเนี่ย สงสัยเจอล็อกวูดเข้มเกิน ปกติสะเดาจะเป็นสีทอง น้ำตาลทอง โอ้โห เราเจอแล้ว เราเจอใบเพกาช่วยชีวิตแล้ว สีตัดกันอยู่ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ใบเพกานะคะ นี่ โอ้ย รอด นึกว่าสีจะมืดมันกันหมดเลยนะคะ นี่ แอบดีใจ แล้วก็แอบขอบคุณคุณเพกาที่ช่วยชีวิต บางทีตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> ลายเปลี่ยนนะคะนี่ ก็ยังดีที่ว่าสีเขายังตัดกันอยู่นะคะ นี่โอ้โหโล่งใจมีเพกาช่วยชีวิตเรา นี่สวยมากเพกานี่คือเขาแบบคลาสสิกอะเหมือนเขาระบายสีลงบนผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่เป็นยอดอ่อนนะคะพี่ๆเขาก็จะใต้ใบเขาจะมีเพนนีคือแบบเหมือนเราใช้สีระบาย แต่ความจริงแล้วเนี่ยเป็นสีจากใบเพกาจริงๆนะคะ ถ้าพี่ๆไม่เห็นใบไม้ที่แกะออกมาเนี่ยก็จะคิดว่าเราระบายสีนะคะนี่ค่ะ คือเขาสวยจริงๆ อันนี้เป็นความงามของธรรมชาติ บอกเล่าเรื่องราวจากความงามจากใบไม้ลงบนเสื้อยืดนะคะ เรียกว่างาน Ecoprint ค่ะ